ฝนตกหนักในคืนแต่งงาน กลิ่นยาหม่องคลุ้งทั่วห้องหอ มือเหี่ยวย่นแตะไหล่เขาเบา หาหะ ยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวของฉัน นักศึกษาหนุ่มกลืนน้ำลายฝืด ดวงตาหญิงชราไม่มีแววอบอุ่น มีแต่ความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ10 วันต่อมา เขาเปิดลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง และพบจดหมายฉบับหนึ่ง เขาอ่านไป ขนลุกซู่ทั้งตัว อย่าหันหลังกลับไม่ว่าใครจะเรียก เสียงพัดลมเพดานดังครืดคราดในความเงียบ จักจั่นนอกหน้าต่างยังร้องแข่งกับเสียงหัวใจเขา พงพัดมือสั่น นิ้วแตะกระดาษอีกครั้งเพื่อแน่ใจว่ามันจริง กระดาษเก่าสีเหลืองกรอบ ลายมือหวัดแบบหญิงไทยรุ่นเก่าเขียนด้วยหมึกปากกาน้ำเงิน เขาหันซ้ายหันขวา ห้องยังเหมือนเดิม เตียงไม้สักหลังใหญ่ผ้าม่านลูกไม้ขาวซีด ภาพถ่ายเก่าในกรอบทองแขวนบนผนัง หญิงสาวหน้าตาคล้ายคุณย่าในวัยสาวยิ้มบางๆคู่กับชายหนุ่มในชุดราชการ เขาสูดลมหายใจลึก แค่จดหมายเก่า เขาพึมพำ แต่ใจยังสั่นไม่หยุด ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากทางเดินไม้หน้าห้อง กรอบพื้นไม้ลั่นเอียดเอียดอย่างช้า หาหะ เหมือนคนแก่เดินลากเท้า พงพัดรีบยัดจดหมายกลับเข้าไปในลิ้นชัก เขาเอื้อมมือไปปิดลิ้นชักช้าๆแต่เสียงประตูเปิดออกก่อน ตื่นแล้วเหรอลูก เสียงนั้นนุ่มแต่แฝงอะไรบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ แม่วารุณีภรรยาวัย70 ปีของเขา ยืนอยู่ในชุดผ้าไหมสีเลือดหมู ผมขาวกล้าวขึ้นเป็นมวยแน่น มือถือถาดข้าวต้มร้อนๆมีควันลอย มากินก่อนเดี๋ยวเย็น พงพัฒน์พยักหน้ากลืนความหวาดไว้ในคอ เขานั่งลงที่ปลายเตียงมือยังชื้นเหงื่อ แม่วารุณีนั่งลงช้าๆข้างเขา กลิ่นพิมเสนจากตัวเธอโชยมาปะทะหน้า เขาตักข้าวต้มคำแรก ลิ้นสัมผัสรสเค็มแปลกๆไม่เหมือนเคย แม่ใส่อะไรลงไปเหรอครับ เขาถามเบา หาหะ หญิงชราหันมายิ้ม รอยยิ้มที่เหมือนเดิมแต่ตาเธอไม่ยิ้ม ของที่ทำให้เธออยู่กับแม่ตลอดไป พงพัฒน์ชะงัก ช้อนหลุดจากมือ เสียงโลหะกระทบถ้วยดังแกรง หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนกำลังจมลึกลงในบ่อน้ำที่มืดมิด ไม่มีทางกลับขึ้นมา พงพัฒน์ค่อยๆขยับตัวออกห่างจากหญิงชรา ข้าวต้มในถ้วยร้อนจัดแต่เขารู้สึกเย็นเยือกไปทั้งร่าง เหมือนเวลาหยุดเดินในชั่วขณะ แม่หมายความว่าอะไรครับ เสียงเขาแผ่วแต่เต็มไปด้วยความระแวง หญิงชรายิ้ม รอยยิ้มที่เคยดูอบอุ่นกลับกลายเป็นแปลกประหลาดในยามนี้ เธอยื่นมือมาแตะแก้มเขาเบา หาหะ แม่แค่ไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขาหล่นวูบ เขานึกถึงภาพในวันแรกที่ตกลงแต่งงาน ความจนผลักดันเขาให้ยอมรับข้อเสนอจากหญิงชราที่ร่ำรวย ไม่มีญาติไม่มีลูกหลาน มีแต่บ้านหลังใหญ่กับสายตาที่เหงาเศร้า ตอนนั้นเขาคิดว่าแค่เล่นละครให้ชีวิตอีกคนหนึ่งมีความสุข แต่ตอนนี้ เขาเริ่มไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้ยังเป็นละครอยู่หรือไม่ ในคืนนั้น พงษ์พัฒน์ไม่สามารถข่มตาหลับได้ เขานอนหันหลังให้หญิงชราที่นอนนิ่งบนเตียง เสียงลมหายใจของเธอช้าลึกและสม่ำเสมอ แต่ทุกครั้งที่เขาหันไปมอง เขาพบว่าเธอไม่ได้หลับ เธอแค่หลับตาเฉย หาหะ พอรุ่งเช้า เขาตัดสินใจออกไปนอกบ้าน อ้างว่าจะไปซื้อของที่ตลาด แต่จุดหมายที่แท้จริงคือวัดโพประธานพร วัดเก่าแก่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน หลวงตาพรหมคุณเจ้าอาวาสวัย 82 ปี คือผู้ที่ทุกคนเชื่อว่ามีญาณพิเศษ โยมมาหาอาตมาด้วยเรื่องบ้านหลังนั้นใช่ไหม หลวงตาพูดทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่ศาลาไม้ พงษ์พัฒน์ชะงัก เขายังไม่ได้เอ่ยอะไรสักคำ แม่วารุณีเคยเป็นโยมอุปัฏฐากที่นี่ หลวงตาพูดต่อดวงตาขุ่นมัวแต่ลึกล้ำ แต่หลังสามีเธอตายเธอไม่เคยกลับมาอีกเลย พงษ์พัฒน์พนมมือแน่น หลวงตาครับผมรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดา หลวงตานิ่งเงียบ ลมหายใจเข้าออกช้าเหมือนกำลังคำนวณอะไรในใจ จากนั้นจึงล้วงลูกประคำจากผ้าจีวร และหยิบถุงผ้าเล็กๆสีกลักขึ้นมายื่นให้ เก็บถุงนี้ไว้ใต้หมอน แล้วคืนนี้ถ้ามีอะไรเรียกอย่าขานรับเด็ดขาด ถ้าขานรับก็เหมือนเปิดทางให้เขา พงษ์พัฒน์รีบกราบลา ใจเต้นแรงทุกย่างก้าวที่เดินออกจากวัด เหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นสนามทุ่นระเบิด เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่วารุณียืนรอที่ระเบียงแล้ว แสงแดดตกกระทบผิวเธอ เผยให้เห็นริ้วรอยที่เหมือนจะแก่กว่าเดิมทุกชั่วโมง ไปวัดมาเหรอลูก คำถามนั้นเรียบง่าย แต่เขารู้เธอรู้ทุกอย่าง แวะไปทำบุญนิดหน่อยครับ เขาตอบพร้อมรอยยิ้มแห้ง หาหะ แล้วรีบเดินเข้าห้องทันที คืนนั้น เขาซุกถุงผ้าที่หลวงตาให้ไว้ใต้หมอน นอนตาไม่หลับข่มใจไม่ให้กลัว แต่พอเวลาตี3เสียงฝนตก เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง และเสียงเรียกเบาๆดังขึ้นที่ปลายเตียง พัดลูกรักตื่นเถอะลูก เสียงนั้นนุ่มนวล อบอุ่น เหมือนแม่แท้ๆเรียกปลุกไปโรงเรียน เขาหลับตาแน่น มือกำลูกประคำในถุงแน่นจนปวด ตื่นเถอะแม่ทำข้าวต้มไว้ให้ ของโปรดลูกไงอย่าทำให้แม่เสียใจนะ น้ำเสียงนั้นเริ่มเปลี่ยน จากอ่อนโยนเป็นสั่ง จากสั่งเป็นขู่ ตื่นสิว่าแกเป็นของแม่แล้ว เสียงตะโกนดังก้อง ประตูห้องกระแทกเปิดพรวด หน้าต่างทั้งสองบานเปิดรับลมแรง ม่านปลิวว่อน พงษ์พัฒน์สะดุ้งสุดตัว แต่ยังไม่ลืมตา เขาท่องพุทธคุณในใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ทุกอย่างเงียบลงทันที เขาไม่กล้าลืมตาอีกเลย จนกระทั่งแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เขาค่อยๆลุกขึ้นนั่ง หยิบถุงผ้าใต้หมอนขึ้นมา แต่พบว่ามันกลายเป็นผ้าขาวธรรมดาไม่มีลูกประคำไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาตะลึง และเมื่อเงยหน้าขึ้นมองไปรอบห้อง พบว่ามีข้อความเขียนด้วยลิปสติกสีแดงบนกระจก เปิดประตูคืนนี้เธอจะเป็นของแม่ตลอดไป พงษ์พัฒน์ถอยหลังจนหลังชนผนัง ลมหายใจหอบแรงเหงื่อไหลตามไรผม เขามองกระจกอีกครั้ง ตัวอักษรสีแดงยังอยู่ เส้นลายลิปสติกหนาบางช่วงเลอะเหมือนถูกนิ้วลากผ่าน นี่มันบ้าไปแล้วเขาพึมพำกับตัวเอง เสียงสั่นราวกับใจจะขาด เขารีบคว้าโทรศัพท์มือถือ กดเบอร์เพื่อนสนิทสมัยเรียน ไอ้ทศพล คนเดียวที่รู้เรื่องการแต่งงานกับหญิงชรา แต่ปลายสายเงียบงันไม่มีเสียงตอบ เขากดใหม่อีกครั้งสายหลุด ในขณะนั้น เสียงเดินลากเท้าดังขึ้นอีกครั้งนอกห้อง ช้าหน่วงเหมือนเสียงเดิมเมื่อคืนนั้น พงษ์พัฒน์รีบหมุนกุญแจล็อกประตู มือสั่นจนแทบหมุนไม่ถูก เสียงเดินหยุดลงหน้าประตู แล้วตามมาด้วยเสียงเคาะ ก๊อกก๊อกก๊อก ลูกเปิดเถอะแม่มีเรื่องจะคุยด้วย น้ำเสียงอ่อนโยนกลับมาอีกครั้ง แต่มันช่างขัดกับความเย็นเยือกที่แผ่มาใต้ประตู เหมือนลมหนาวจากห้องเก็บศพ ผมง่วงครับแม่ขอพักก่อน เขาพูดเสียงเรียบพยายามไม่ให้สั่น ไม่มีคำตอบ เงียบนานๆหลายนาที ก่อนที่เสียงเดินจะค่อยๆหายไป พงษ์พัฒน์ทิ้งตัวลงกับพื้น ใจยังเต้นแรง เขาลุกขึ้นคว้ากระเป๋าเสื้อผ้า ยัดของจำเป็นแบบลวก หาหะ เขาต้องหนี ไม่ว่าเรื่องทั้งหมดคืออะไร เขาต้องออกจากบ้านหลังนี้ก่อนคืนนี้ ทันทีที่ก้าวออกจากห้อง บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงพัดลมไม่มีเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่ที่เคยตีทุกชั่วโมง แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็เงียบ พงษ์พัฒน์เดินเบาๆลงบันได แต่พอเหยียบขั้นสุดท้าย เขารู้สึกเหมือนเท้าเหยียบของเหลวบางอย่าง เขาก้มมองเลือด หยดเลือดสดๆไหลมาจากห้องครัว เขาตัวแข็งมือที่ถือกระเป๋าแน่น แต่ความอยากรู้ก็พาเขาเดินไปช้า หาหะ ประตูห้องครัวเปิดอ้า มีร่างบางๆนอนอยู่กับพื้น ชุดนอนสีขาวเปื้อนเลือด ศีรษะหญิงคนนั้นหันไปอีกทาง แม่ เขาเรียกเบา หาหะ แต่ทันใดนั้น ร่างนั้นขยับหันหน้ากลับมาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่หน้าของแม่วารุณี มันคือหน้าเด็กสาวอายุราว20ดวงตาโตใสเหมือนคนเพิ่งร้องไห้ ริมฝีปากมีรอยแผลแตก ช่วยช่วยฉันด้วย เสียงเธอแผ่วเบา พงษ์พัฒน์ยิ่งสับสน เขาเดินเข้าไปใกล้ คุณเป็นใคร หญิงสาวพยายามลุกขึ้น มือเธอจับแขนเขาแน่น ฉันชื่อวาสนา ฉันเคยอยู่ที่นี่เมื่อ5 ปีก่อน พงษ์พัฒน์อ้าปากค้าง ชื่อวาสนาเคยโผล่ในบันทึกเก่าที่เขาเคยเห็นในห้องใต้หลังคา แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นชื่อของสาวใช้เก่า หญิงสาวมองเขา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอจับฉันไว้ เธอไม่ให้ฉันไปไหน เธอกลั้นสะอื้น เธอทำพิธีบางอย่างผูกวิญญาณฉันไว้กับบ้านนี้ พงษ์พัฒน์หัวใจเต้นรัว คำพูดของหลวงตากลับมาในหัว ถ้าขานรับก็เหมือนเปิดทางให้เขา ตอนนั้นฉันก็ขานรับเสียงเธอ วาสนาพูดต่อ เธอมาเคาะห้องกลางคืนเหมือนที่เธอทำกับเธอเมื่อคืนนี้ไง พงษ์พัฒน์รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก โลกทั้งใบหมุนคว้าง แล้วคุณหนีได้ยังไง เขาถาม วาสนายิ้มจาง หาหะ ฉันไม่หนี ฉันตายที่นี่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากข้างหลัง พงษ์พัฒน์หันขวับ แม่วารุณียืนอยู่หน้าประตูห้องครัว ถือมีดปังตอในมือ เสื้อผ้าเปื้อนเลือด รอยยิ้มของเธอชุ่มด้วยความรักและความบ้า แม่มีลูกเพิ่มแล้วนะลูกวาสนา แล้วตอนนี้ก็ถึงตาลูกพัดอยู่กับแม่นานๆนะลูก เสียงมีดขูดกับพื้น หญิงชราเดินเข้ามาใกล้เรื่อย หาหะ พร้อมแววตาเปล่งประกายเหมือนแม่ที่กำลังจะกอดลูกไว้ตลอดกาล เสียงขูดของมีดที่ลากผ่านพื้นไม้ดังครืดครืด พงษ์พัฒน์ระถอยหลังไปจนชิดเคาน์เตอร์ เหงื่อไหลอาบหน้าปากแห้งผาก มือยังถูกจับแน่นโดยหญิงสาวชื่อวาสนา แต่เมื่อเขาหันกลับไปมอง เธอหายไปแล้ว ไม่มีร่างเปื้อนเลือด ไม่มีน้ำตา มีเพียงคราบแดงจางๆติดพื้นเย็นเฉียบ เธอเห็นลูกแม่ไหม แม่วารุณียังคงเดินช้า หาหะ เสียงลมหายใจดังหอบ เหมือนแรงบางอย่างที่ไม่ควรมียังผลักดันร่างนั้นให้เคลื่อนไหว แม่เห็นแล้ว ลูกอยากหนีใช่ไหม ดวงตาเธอแดงฉาน ไม่ใช่จากร้องไห้ แต่เหมือนหลอดเลือดในตาระเบิดจากความเครียดที่สั่งสม พงษ์พัฒน์คว้ากระทะที่แขวนอยู่ข้างผนัง ยกขึ้นมาป้องกัน เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายใคร แต่วันนี้มันไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอด แม่เป็นบ้าไปแล้ว เขาตะโกนน้ำเสียงสั่นเคล้าโกรธกลัว วารุณียิ้ม ยิ้มกว้างเกินปกติ ราวกับกล้ามเนื้อบนหน้าไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป ก็เพราะแม่รักลูกไง แม่ต้องผูกใจลูกไว้กับแม่ ไม่อย่างนั้นแม่จะอยู่อย่างไร เธอกระโจนเข้ามาเร็วผิดมนุษย์ พงษ์พัฒน์ยกกระทะขึ้นกัน เสียงเหล็กกระทบกันดังเคร้ง แรงกระแทกทำให้เขากระเด็นไปกระแทกกับโต๊ะกลางห้อง อัก เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด หลังเขารู้สึกชาราวกับกระดูกถูกกระแทกแรง มีดปังตอตกพื้น แต่วารุณีไม่หยุด เธอคลานเข้ามามือและเข่าเกร็ง ดวงตายังคงจ้องเขาอย่างคลั่งไคล้ แม่อยากอยู่กับลูกตลอดไป เหมือนที่อยู่กับคนก่อนๆคำพูดนั้นทำให้สมองพงษ์พัฒน์ไหลย้อน ภาพหลอนปรากฏขึ้นในหัว หญิงสาวในกรอบรูป เสียงฝีเท้าในยามดึก จดหมายในลิ้นชัก เลือดบนพื้นครัว ทุกอย่างหลอมรวมเป็นความจริงเดียว เธอเคยทำแบบนี้กับใครอีกหลายคน และไม่มีใครได้ออกไป เขามองหาเส้นทางหนี สายตาเหลือบไปเห็นประตูหลังบ้าน เปิดแง้มเล็กน้อย ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังก้อง วารุณีพุ่งเข้ามาอีกครั้ง พงษ์พัฒน์คว้าขวดน้ำมันบนโต๊ะสาดใส่เธอ เธอสะดุ้ง ขวดหลุดมือกลิ้งไปตกใกล้เตาแก๊ส สมองเขาเริ่มคิดเร็วขึ้น มือคว้าไฟแช็กจากกระเป๋ากางเกง เขาโยนมันไปที่พื้นครัว วูบ เปลวไฟลุกพรึบเสียงเปรี้ยๆดังทั่วห้อง วารุณีกรีดร้อง เสียงแสบหูจนโลกเหมือนจะสั่น แต่เธอไม่ยอมหยุด เธอยังพุ่งฝ่ากองไฟเข้ามาหาเขา เหมือนวิญญาณที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด พงษ์พัฒน์ผลักร่างเธอออก วิ่งสุดแรงออกจากครัว เปลวไฟลุกลามตามพรมไม้เก่าและม่านที่แห้งกรอบ บ้านทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือน เหมือนมันจะระเบิดจากแรงแห่งคำสาป เขากระโจนออกประตูหลัง ล้มกลิ้งลงบนสนามหญ้า ใบไม้เปียกจากฝนเมื่อคืนแนบหน้าเขา แต่ลมหายใจยังอยู่ เสียงไฟลุกโชนดังอยู่ข้างหลัง และเสียงร้องเงียบลงในที่สุด เขานอนหายใจหอบ มองดูควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมคำถามในใจว่า เขารอดแล้วจริงหรือ หรือแค่เริ่มต้นคำสาปที่ยากจะลบล้าง ทันใดนั้น โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงเขาสั่น หน้าจอสว่างขึ้น คุณมีข้อความใหม่จาก วาสนา ใจเขากระตุก มือสั่น เขาเปิดข้อความนั้น เธอยังอยู่แค่เปลี่ยนบ้านเท่านั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากต้นไม้ข้างบ้าน ลมเย็นพัดวูบผ่านใบหู และเสียงฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เงาดำในความมืดเริ่มเคลื่อนไหว แต่ละร่างก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นช้า หาหะ ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ มีเพียงความเย็นที่ไหลซึมเข้ากระดูก พงพัฒน์พยายามจะลุก แต่ขาเหมือนถูกตรึงด้วยโคลนเย็นเฉียบ มือของเขาขยุ้มดินแน่น ใจเต้นกระหน่ำจนรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตก ไม่ผมไม่ใช่ลูกของคุณ เขาตะโกน คุณไม่มีสิทธิ์กักผมไว้เหมือนคนอื่น วารุณียังคงยืนอยู่ตรงทางเข้าศาลา ร่างของเธอเรืองแสงบางเบา ไม่ใช่แสงของเทียนหรือแสงจากดวงวิญญาณ แต่มันเหมือนแสงจากใจของใครบางคนที่ถูกทำลาย ลูกทุกคนของแม่เคยพูดแบบนี้ เธอกล่าวด้วยเสียงเรียบ แต่สุดท้ายก็อยู่กับแม่ตลอดไป เด็กหญิงวาสนาเดินออกจากกลุ่มเงาดำ หยุดตรงหน้าพงพัฒน์ในมือของเธอมีสร้อยลูกปัดโบราณเส้นหนึ่ง ป้ายชื่อเล็กๆห้อยอยู่ตรงกลางแก่ว่า พัด เธอยื่นมันให้ ดวงตาเปื้อนน้ำตา ถ้าพี่รับสร้อยนี้พี่จะเป็นเหมือนพวกเรา พงพัฒน์สั่นหัว น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความเศร้าความสิ้นหวังและความเข้าใจที่เพิ่งเกิดขึ้น วิญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ปีศาจ พวกเขาคือเหยื่อ วิญญาณที่ถูกหลอกล่อกักขังและมัดไว้ด้วยความรักปลอมๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เจ็บปวดจากการสูญเสีย จนยอมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครทิ้งเธออีก ไม่ เขาพูดเสียงแผ่ว ผมจะไม่กลายเป็นเครื่องมือของความกลัวอีก แล้วเขาก็ยกมือขึ้น ในมือมีไฟแช็กเก่าที่เขาคิดว่าทิ้งไปแล้ว เขาจุดไฟ แสงไฟสว่างวาบ เงาดำรอบตัวร้องอย่างเจ็บปวด บางร่างเริ่มสลายบางร่างทรุดลงกับพื้น วาสนาถอยหลังมือปิดตา วารุณีส่งเสียงกรีดร้องดังยิ่งกว่าเดิม อย่าทิ้งแม่ อย่าทิ้งแม่ แต่เสียงนั้นกลับแฝงด้วยความกลัว เหมือนเด็กหลงทาง เหมือนคนที่รู้ว่ากำลังจะอยู่ลำพังตลอดกาล พงพัฒน์ลุกขึ้นยืนเต็มตัว ไฟในมือลุกโชน เขาเดินเข้าไปใกล้เงาดำ ใกล้รูปถ่ายในศาลา และพูดกับภาพของหญิงสาวในรูป ขอให้ทุกวิญญาณที่ถูกพันธนาการหลุดพ้นในคืนนี้ จากนั้นเขาขว้างไฟชักใส่รูปถ่าย เปลวไฟลุกท่วม แสงสว่างสาดออกไปรอบศาลา เงาดำกรีดร้อง ราวกับกำลังจะละลายหายไปกับอากาศ วารุณีวิ่งเข้าใส่เขา แต่เมื่อเปลวไฟแตะตัวเธอ ร่างเธอก็หยุด แข็งค้าง แล้วสลายเป็นผงเถ้าดำ ปลิวไปกับลม วาสนาและวิญญาณอีกหลายร่างเงยหน้ามองท้องฟ้า น้ำตาไหลอย่างเงียบงัน ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป พงพัฒน์ทรุดตัวลง กลางศาลาที่ร้างเปล่า ไม่มีรูปถ่าย ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความเงียบและแสงจันทร์ที่สาดผ่านช่องหลังคา เขาหลับตา ลมหายใจสม่ำเสมอ รู้ว่าคืนนี้เขาได้ออกจากนรกที่ผูกวิญญาณผู้คนมานานหลายสิบปี และข้างหู เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณนะพี่ชายของหนู พงพัฒน์เดินออกจากศาลาวัดอย่างเงียบงัน ร่างกายเปียกชื้นจากเหงื่อและหยาดน้ำค้าง ท้องฟ้ากลับมาสว่างเรื่อ แสงแรกของวันส่องทะลุผ่านม่านหมอก เขาไม่รู้ว่าตัวเองเดินออกมาได้นานเท่าใด แต่หัวใจรู้เพียงว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อมาถึงปากทางถนนใหญ่ เขาพบรถกระบะของชาวบ้านคนหนึ่งจอดอยู่ ชายชราที่นั่งข้างรถเงยหน้ามอง ไอ้หนุ่มมาจากไหนน่ะ เสียงแหบแห้งถาม แต่แววตาเต็มไปด้วยความห่วงใย พงพัฒน์ตอบเบา หาหะ จากนรกครับ ชายชราหัวเราะเบา หาหะ แต่พอเห็นแววตาพงพัฒน์ก็เงียบลง เขายื่นน้ำเปล่าขวดหนึ่งให้ พงพัฒน์รับไว้ดื่มอึกใหญ่ น้ำเย็นไหลผ่านลำคอเหมือนปลดปล่อยอะไรบางอย่าง รู้ไหม ชายชราพูดต่อ เมื่อ50 ปีก่อนวัดนี้เคยเป็นที่รวมของพวกที่หายตัว ไม่มีใครกล้าเข้าไป จนเจ้าหน้าที่ประกาศให้เป็นพื้นที่ปิด แต่ก็มีคนยังแอบไปบ้างเช่นเอ็งนี่แหละ พงพัฒน์ยิ้มจาง หาหะ ผมไม่ได้แอบไปผมถูกเรียกไปต่างหาก ชายชรานิ่ง แล้วเพียงแต่พยักหน้า ไม่ถามต่อ เหมือนเขาเข้าใจ เมื่อพงพัฒน์กลับถึงหอพักในตัวเมือง โทรศัพท์มือถือของเขาก็กลับมามีสัญญาณอีกครั้ง ข้อความที่ค้างหายทั้งหมดปรากฏขึ้น รวมถึงสายที่ไม่ได้รับจากเพื่อนสนิท และสายหนึ่งจากเบอร์แปลกที่ไม่แสดงชื่อผู้โทร เขาลังเล แต่ตัดสินใจกดฟังข้อความเสียง เสียงเด็กหญิงคนหนึ่งดังขึ้นในเครื่อง พี่พัดขอบคุณที่ปลดปล่อยหนูนะ หนูจะไม่ลืม ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้พบกันใหม่ ในชีวิตที่ไม่มีคำว่า เหงา เลย เสียงเงียบลง น้ำตาเขาไหลซึมลงที่ปลายคาง ไม่มีคำใดจะกล่าวออกมา มีเพียงความรู้สึก ที่เกินจะบรรยาย วันต่อมา ข่าวบนหน้าเว็บไซต์ท้องถิ่นพาดหัวข่าวหนึ่งขึ้นว่า ไฟไหม้วัดร้างกลางป่าลึกพบซากเถ้ากระดูกมนุษย์ไม่ทราบจำนวนใต้ฐานพระเก่า ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ในใจของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขารู้ดีว่า นั่นคือการปิดฉากคำสาปที่รอใครสักคนมาทำลายมานานเหลือเกิน เขาปิดโทรศัพท์ จุดธูป3 ดอกหน้าห้อง แล้วหลับตา อธิษฐานในใจอย่างเงียบงัน ให้ดวงวิญญาณทุกดวงไปสู่สุคติ และอย่าได้จองจำใครอีกต่อไป สายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นหอมบางอย่างลอยตามมา เหมือนดอกลำดวนที่เพิ่งบาน เหมือนการจากลาที่ไม่มีคำร่ำลา แต่เต็มไปด้วยความรัก